พี่ๆ เรามาทำคอนเทนต์เต้นกันดีกว่าไหม
ได้
มา โอ้คุณเกศคุณเกศสวัสดีค่ะ
เอาเด็กๆมายืนเต้นอยู่กลางแจ้งแบบนี้ทากันแดดหรือยังคะ
แต่ มันไม่เห็นมีแดดเลยนี่คะคุณเกศ
ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าไม่มีแสงแดดแต่ ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ตัว Blue Light เนี่ยมันมีอยู่นะคะซึ่งสามารถทำลายผิวของหนูได้ถ้าหนูไม่อยากจะมีริ้วรอยขอแนะนำตัว D'Vine ตัวนี้เป็นกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกถ้าใครสนใจนะคะต้องซื้อทดลองได้ที่นี่ค่ะ